สวัสดีค่ะเจ๊กุ้งซอย2ค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งมีมะม่วงสวยๆนะคะเก็บมา1เดือนแล้วนะคะสามารถดูวิธีการเก็บมะม่วงได้จากคลิปของเจ๊กุ้งก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เริ่มที่กะปิเลยค่ะเรานำกะปิมาห่อใบตองก่อนนะคะไม่ต้องเยอะนะคะตามภาพเลยค่ะแล้วนำไปเข้าไมโครเวฟให้หอมเลยค่ะ นำไปเข้าไมโครเวฟนะคะไม่ต้องนานนะคะพอหอมค่ะ สัก 1-2 รอบก็พอนะคะ ยำง่ายๆแต่รับรองว่าหอมแน่นอนค่ะ เพียงเราเอากะปินะคะห่อใบตองเข้าไมโครเวฟค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้หอมแดงกุ้งแห้งและถั่วคั่วนะคะ แล้วก็พริกผัดค่ะพริกผัดอันนี้เจ๊กุ้งผัดเองเลยนะคะ ตอนนี้เราได้กลิ่นหอมของกะปิแล้วค่ะไปลงมือทำกันเลยค่ะ นำกะปิออกจากไมโครเวฟนะคะใส่ลงไปในถ้วยได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ พริกป่นนะคะ ตามด้วยเครื่องเลยค่ะ ใส่ผงนัวน้ำนัวได้เลยนะคะปรับตามชอบได้เลยค่ะ คลุกเคล้าเบาๆให้เข้ากันนะคะเราก็จะได้ยำมะม่วงกะปิที่หอมและอร่อยแล้วค่ะลองทำทานกันดูนะคะรับรองว่าอร่อยแน่นอนเจ๊กุ้งลองทำทานมาแล้วล่ะค่ะ ใส่ผงนัวน้ำนัวได้เลยนะคะแค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ